อ๋อก็เป็นเกี่ยวกับ กระเพาะนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนกันครับ
อืม คือทำงานเยอะจนไม่มีเวลากินข้าวหรือยังไงคะ
ไม่เชิงหรอกครับส่วนใหญ่ผมจะแบบ คือผมเป็นคน ตื่นตื่นสายนะครับแล้วก็แบบว่าเวลาแบบคือปกติผมเรียนทุกวันตั้งแต่
อะฮะ
วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันจะมีเรียนเช้าทุกวันเนี่ยผมก็
อืม
ส่วนใหญ่ผมจะแบบกินนิดเดียวแล้วก็ค่อยแล้วก็ไปเรียนแล้วค่อยกินตอนเที่ยงอะไรเงี้ยครับแล้วหมอหมอบอกว่ามันแบบ
อาการ
น้ำย่อยมันกัดกระเพาะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับคือมันแบบ
อ๋อก่อนหน้าก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างคะก่อนเข้าโรงพยาบาลคือมันปวดหนักเลยหรือยังไงอะคะ
ก็มันก็แบบปวดท้องอะครับ
อืม
มันก็แบบอาเจียนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ เหมือนถ้าเราแบบ เปลี่ยนวิธีกินมันก็น่าจะดีขึ้นซึ่งตอนนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับใช่ใช่ครับ
อืม อืม
เอ๊ะดีขึ้นครับดีขึ้น
เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลกี่วันนะคะ
ครับ นอนโรงพยาบาลนี่คืนเดียวครับคืนเดียวก็
อืม
ตื่นก็แล้วก็ออกออกวันต่อมาครับแต่ว่าก็ก็
คุณหมอเตือน
พักหน่อยๆครับมัน
คุณหมอเตือนอะไรเราพิเศษ
คือเขาก็บอกว่าให้แบบดูเรื่องวิธีกินเรื่องของแบบการกินให้มันตรงเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนี้มากกว่า
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นหนักอะไรมากใช่ไหม
ก็ก็ยังไม่เป็นหนักครับแต่ว่า หมอก็บอกว่าถ้าเกิดเรายังแบบยังไม่ดูแลให้มันดีขึ้นมันก็จะแบบ มันก็อาจจะเป็นหนักได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ อืมแม่ก็ไม่ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับเขาก็แบบเมื่อเราป่วยเขาก็เขาก็ดูแลปกติแค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้เรามีอาการเป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือไม่เคยคือผมไม่ได้เป็นหนักอะไรเงี้ยคือไม่เคยผมไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมานานมากแล้วครับไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าแบบอันนี้คือมันเหมือนแบบอยู่ๆก็ปวดท้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเราก็เลยแบบไปตรวจซะหน่อยดีกว่าเพราะเราก็ไม่ได้ตรวจสุขภาพบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อา อืม แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ มีบ้างนิดหน่อยอะครับมันจะแบบคลื่นไส้ช่วงเช้าๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่รู้มันเป็นอะไรนะ <laughs> แต่เดี๋ยวคงหายแล้วครับ
อืม อ๋อ แล้วมีวิธีแก้ไงคะคุณหมอให้มากินยาหรือว่าต้องทานอะไรตอนเช้าก่อน
เขาก็กินยาแต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแบบกินให้ตรงเวลามากกว่าต้องปรับปรับปรับเรื่อยๆน่าจะดีขึ้นครับ
อืม มีผลกระทบกับงานเยอะไหมคะ
ไม่นะครับปกติเวลาถ้าเกิดว่าแบบเราเรารู้ว่ามัน เราจะรู้ตัวเองอะว่าไหวหรือไม่ไหวอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวเราก็จะบอกทางทีมงานก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น เหมือนผมผมก็จะพยายามแบบพักผ่อนก่อนก่อนงานให้มันให้มันได้ให้มันไหวอะครับยังไงก็แบบคือไม่อยากให้เสียงานอยู่แล้วเราก็อยากทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดให้เต็มที่อย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าผลกระทบต่องานก็
อืม
ผมว่ามันอยู่ที่ว่าเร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 าประเมินตัวเองว่าแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามัน ไม่ไหวเราก็ควรจะบอกก่อนแต่ว่าที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะพยายามให้ไหวให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้เวลาออกงานคุณแม่ก็ต้องเตรียมเรื่องเสบียงเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องโดบโดบครับ <laughs> ก็อาจจะต้องแบบก็ต้องกินให้มันเราต้องดูแลตัวเองมาก่อนหน้าที่จะทำงานสักพักหนึงอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของแบบ
อืม
เวลาที่เป็นมันจะเป็นช่วงแบบเราเรียนมากกว่าเพราะบางทีเครียดแล้วก็แบบ
อืม
อะไรตื่นเช้าแล้วก็มันเรากินข้าวไม่เป็นเวลาเท่านั้นเองครับ
อืม
เก้าครับขออนุญาตถามนิดนึงครับตอนนี้เรามีกระแสกับพี่กระแตอาร์สยามกันอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวบ้างไหมกับกับพี่กระแตอาร์สยาม
ครับ ครับ อืม ครับ ก็ก็ได้ยินมาครับ
จริงไหมกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
คือผมไม่ไม่ครับไม่ไม่จริงครับผมผมไม่รู้จักเขาเลยครับ
อันนี้คือเรา เหรอเรามีรู้จักส่วนตัวอะไรกับพี่เขาไหมคะ
ไม่ครับไม่เลย
แล้วเราตกใจไหมที่อยู่ดีทำไมถึงมีข่าวได้ยังไง
วันนั้นผมไม่ทราบเลยครับอืม
อืม
ก็ใช้
ร่วมงานกับพี่เขาหรือว่าไปเจอกันตามงาน
ไม่ไม่ทราบว่าเคยเจอหรือเปล่าอาจจะเคยเจอกันในงานหรือว่ายังไงแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันไม่ไม่ได้แบบรู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ
แสดงว่าไม่เคยติดต่อไม่เคยคุยกันเลย
ไม่ครับ
อืมแล้วหลังหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปเรามีคุยกับทางผู้จัดการของเขาหรือว่าตัวเขาเองไหมคะ
ครับ ทางฝั่งเขานี่ผมไม่รู้จักเลยครับใช่
คิดว่าเป็นเรื่องของการผิดตัวหรือเปล่าอาจจะ
อืม
ครับ
ผิดจิรายุอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ทราบครับอันนั้นผมผมไม่ทราบจริงๆ
อืมรู้สึกซีเรียสไหมคะที่มีข่าวแบบนี้ออกมา
<laughs> ไม่ไม่รู้จะซีเรียสอะไรครับ <laughs> ผมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำครับ
เหมือนเราจะออกแนวงงๆด้วยนะคะ
อืม
คือผมไม่รู้จักเขาอะครับก็ถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่รู้จักแต่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบกิ๊กกิ๊กเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ค่อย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 ถูกเรื่องเท่าไหร่ครับมัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คิดว่าเขาเกาะเกาะกระแสเราดังไหมครับ
ครับ อะไรนะครับ
เกาะกระแสเราดาวเลย
อุ้ยผมจริงๆผมผมไม่ได้มองแง่ลบอย่างนั้นนะครับเราแค่บอกว่าผมผมก็บอกไปตามตรงว่าผมไม่รู้จักเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเจอกันจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
ครับ ไม่ไม่จริงๆผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อะไรคือผมแค่รู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นข่าวที่อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามแต่ว่าผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นร้ายแรงอะนะครับผมก็แค่ว่ามีข่าวมาแล้วก็บอกไปตามความจริงเท่านั้นเอง
อืม ไลน์อะไรไม่เคยคุยกันด้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์อะไรมากมายไม่คือไม่รู้จักเขาครับ <laughs> ผมไม่
อืม
เคยติดตามผลงานพี่เขาไหมครับเพลงนู้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
รู้จักเขา ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจครับเรื่องนั้นเดี๋ยวพูดผิดแล้วเดี๋ยว <laughs> ครับ
อืม